Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันที่ สิบหก มีใครถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างไหมครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับถูกไหม ครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สามหนึ่ง หนึ่งสาม หกเก้า เก้าหก ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นเก้าวิ่งหก นอยพิเศษ น้อยน้อยปกตินะครับ ส่วนนอยปกติก็จะมี สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ แปดห้า ห้าแปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นห้าวิ่งแปด มาดูที่นอย วี ไอ พี ก็จะมี เก้าสอง สองเก้า หนึ่งสอง สองหนึ่ง อาจจะมาอีกนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ ไม่แน่นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ วิ่งสอง เด่นหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ ส่วนสองวันมานี้นะครับ หลุดไปที น้อยละแต้มนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับเหมือนเมื่อวาน ให้ซื้อผมให้ซื้อเก้าเก้าก็ออกเก้าแปด ศูนย์ห้าก็ออกหนึ่งห้า เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ